คาถาโบราณเรียกเงินเรียกทองของหลวงพ่อกบวัดเขาสาลิกา จังหวัดลพบุรีนะคะ ท่านใดได้ภาวนาทุกค่ำคืนก่อนนอน เชื่อกันว่าจะมีเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดมือเลยค่ะ โดยหลวงพ่อกบนะคะ ท่านเป็นพระภิกษุสงฆ์ที่พุทธศาสนิกชนนั้นให้ความเคารพนับถือแล้วก็เลื่อมใสศรัทธาเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ ถึงแม้ว่าชีวประวัติของท่านเองไม่ได้มีบันทึกไว้อย่างชัดเจน เป็นเพียงการเล่าขานสืบทอดต่อๆกันมารุ่นต่อรุ่นนะคะ ก็คือว่าท่านเนี่ยมาธุดงค์ปักกลดอยู่ที่ชายป่าด้านเขาสาริกา ไม่มีใครทราบว่าท่านมาจากไหน ท่านมีชื่อว่าอะไร และท่านเป็นคนจังหวัดใด หลายๆคนเลยพยายามอยากจะถามท่านนะคะ ท่านก็มักจะตอบว่า กูจะไปรู้ได้อย่างไร แม้แต่มึงเอง มึงยังไม่รู้ว่ามึงเป็นใคร มาจากไหน และมึงจะไปไหนต่อ ซึ่งเป็นคำตอบที่ทำให้หลายคนยังไม่เข้าใจแล้วก็สร้างความงุนงงให้กับผู้ถามคำถามนะคะ จนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีใครทราบประวัติที่แท้จริงของท่าน พระคาถาเรียกเงินเรียกทองท่องดังนี้ค่ะ โอมละลวย มหาละลวย มะอะอุ สิวังพรหมา จิตตังมานิมามา ทองหนึ่งทอง ทองสองทอง โอมมหาจินดา เงินไหลมา นิมามา บทสวดพระคาถาเรียกเงินเรียกทองของหลวงพ่อกบนี้นะคะ ซึ่งหลวงพ่อกบเองท่านจะเน้นย้ำเสมอกับคำว่าทองหนึ่ง หนึ่งทอง ซึ่งความหมายก็คือ ทองหนึ่งเนี่ยจะหมายถึงหนึ่งไม่มีสอง เปรียบเสมือนทองยังไงก็เป็นทอง ดังคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เป็นหนึ่งในโลก ไม่ว่าการเวลานั้นจะผ่านไปนานสักเพียงใด ก็ยังคงเป็นหนึ่งเสมอค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดแชร์เพื่อเป็นธรรมทาน และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ ขอบคุณค่ะ สาธุนะคะ